บ่แล้วพี่น้องบ่แล้ว
โอ้พี่น้อง เขาไปเล่นอยู่เพื่อนนั่นแถวหลังกองคือไม่เถาเต็ม
อิหยังไปเล่ง
เขาไปอยู่เล่นอยู่คุณพี่น้องเขาอยู่คุณเนาะ
เขาไปผู้ เขาอยู่พุ่นบ่
เออ
เออน้องตาไปพุ่น
เห็นเดี๋ยว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะบ่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่า ส่องลมบ่ได้ใส่ใส่อันนี้พี่น้อง
ใส่เป็นช่อง
นี่เขาเอิ้นอิหยังวะลืมเลย
ช่องดูดอากาศ
ส่องดูอากาศแล้วก็ลูกแก้วสิใส่ตรงนั้นแม่นบ่
ช่องอากาศ ลูกแก้วใส่นะเทิงวงกบ
เดี๋ยววงกบทางใต้เด้อพี่น้องอันนี้
แมนอันนี้คือวงกบทางใต้
ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นั่นแหละถ้าบ่มีคอมเมนต์ใดดีบ่ดีมาเฮาก็บ่ฮู้เนาะมันก็
เออจ้ะถ้าผู้ใดมีความคิดดีๆก็บอกเนาะ
แม่นสร้างก็สร้างสิว่าหลายผู้บ่าวเฒ่าพี่น้องเอ้ยเอา
นั่นน่ะ
ทางหน้าก็สิใส่คือกันพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อขอบคุณทุกๆคำว่าคำส้มหั่นแหละเด้อ แล้วก็อันนี้เด้ ห้าสิบให้เบิ่งพี่น้อง
สางกำลังปาดออก
บ่ตรงกันไปได้เด้อพี่น้องเด้อ เสลียง
บ่เลย เลี้ยง
เด้ เอาไม้ขึ้นก็สิประมาณนี้บ่ตรงเด้อพี่น้องจะได้ว่าสิว่าอ้ายตรงอีกแล้วบ่ตรงพี่น้องบ่ตรง
โอ้คอมเมนต์เข้ามาแล้ววะ
อืม มองนี่ก็ใส่บ่
ลูกแก้วบ่
เออ
ลูกแก้วเขามีหกลูกเด้
มีหกนี่ก็พอดีนี่ใส่นี่สอง
นี่ก็ ขางกระซ้อมบ่
เออข้างนี่สองหันสองนี่สอง
โอเค
โอเค เออลงมาสั่งงานอีกพี่น้องบ่แล้ว
ให้มันได้ตามใจ
กะ คอมเมนต์ได้เฮาบ่ได้ตอบเฮากะเบิ่งอ่านอยู่พี่น้องแต่เฮาบ่ได้ตอบเด้อขอบคุณทุกๆคำติคำส้มหั่นแหละเนาะกะติกะเบิ่งกะส้มสกันพี่น้องกะว่ากะด่าใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
บ่ว่ากัน
ผมไม่น่าสร้างได้ สร้างเที่ยวได้
<laughs> ด่าทั้งช่างด่าทั้งผู้ถ่ายด่าทั้งเจ้าของเฮือนบ่ว่ากันพี่น้อง
อันผู้ผู้บริหารคือเจ้เด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> เจ้บ่เจ้น่ะบ่ได้แม่นสร้างพี่น้องเว้าเป็นอันที่หนึ่งแต่ว่า อ่าความเฮาเฮ็ดอีหยังนะเฮาก็บ่ค่อยถนัดบ่ค่อยรู้จักนะพี่น้องก็ยอมรับคำติชมหั้นแหละ
แม่นอยู่ อธิบายให้ฟังแล้ว
ก็ยอมรับคำติชมนำกันเนาะบ่ว่ากัน
มันแล้วแหละอลังการเนาะ
ของแบบแบบว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นก็บ่ค่อยรู้จักอิหยังหน้าต่างนั่นก็บ่อยากใส่ประตูทางนั้นก็บ่ให้ใส่เจ้าของเฮือนเด้อพี่น้อง เป็นคนบอกสร้างอยู่มาว่าแต่เฮาหลายมันไปทางใดแหละ
ว่าผู้อยู่แม่น
เฮ้ย
สร้างนี่ก็ยอมรับอยู่
เมื่อยเลยได้นี่ห่วย อิหยังอีกอันนี้
มื้อนี้แหละ
เอ่อปูนเขียว เล็กสิบเซนลูกแก้ว อิหยังนะ
แต่ว่าเฮาสิไปเว้าไปเว้าคืนเด้อ
ผงอิหยังนะ
อันนั้นวงยืน วงกบยืนเนี่ยเจ็ดร้อยนี่มันบ่ถูกแล้วขายกันนะหกร้อย
วงกบยืนตัวใด
วงกบยืนตัวใหญ่เด้ที่เฮาใส่ตัวเฮาปาดนะ
ตัวน่ะ
เออ
เท่าไรสะ
เอาหกร้อยเฮ้ย
เขาว่ากับคันหกร้อยไปเขียนใส่เจ็ดร้อย
เออมาเขียนสิเจ็ดร้อยแต่ว่าบิลนี่เฮาสิตอบรับคืนเฮาสิไปฟ้องคืนอยู่
ไปตีแขวพอค่ะโลด <laughs>
<laughs> อาจเขาอาจจะลงบ่ลูกแก้วหนึ่งก้อนหนึ่งกล่องนี่
เมื่อเช้านี้เขาจ่ายไปสองพันจะเข้าสองพันหกเนาะ มื้อนี้ก็จะเข้าสองพันหกคือกันพี่น้องเอ้ย
อืมสองพันห้า แมน
สองพันหาเจ็ดสิบอือหือ
สร้างก็บ่ได้กินจากบาทไม่แต่ลงทุนจูงรถ
บ่ต้องกินดอก แล้วจะกินเถอะเดียว
จนจูงรถไปใส่ บัดเที่ยวคู่มือคู่มือเด้อเจ้
<laughs> แล้วจะกินเถอะเดียว <laughs> กินเงินตัวเบิกไปนั่นแหละ
บ่ได้ว่า
เขาไปทางใดหมดเดี๋ยวนี้นะบอกพี่น้องมันบอกว่า
เบิ่ง
อันอย่าไปสนใจร้ายน้องเต๋าน่ะไปสั่งงานน่ะสร้างพุ่นเฮาจักสิสั่งอีหยังพี่น้องเฮาก็บ่ได้เป็นอีหยังเฮาก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเว้าเป็นๆจักหน่อย
ต้องต้องให้ที่ปรึกษาแน่อยากถามอยากอันนั้นเนาะ
แม่นเฮาก็จักสิว่าใดๆเนาะเฮาก็ก็แม่นอยู่เฒ่าแล้วเบิ่งก็รู้จักอันใดควรอันใดบ่ควรแต่เฮาก็
เอากันกัน
ก็เคยมีอยู่เฮือนแต่อีหยังก็พ่อเพิ่นเฮ็ดนะสร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะพ่อน้องแท็กเพิ่นเฮ็ดเฮาก็บ่ได้มาวนนำ
สร้างเฮ็ดตามแบบ
แม่นเฮ็ดตามแบบเจ้าของเพิ่นสั่งหั้นนะก็เจ้าของก็ ยอมรับอยู่เพิ่นก็บ่ได้เคยมีเฮือนมีซ่านแต่เพิ่นก็เคยมีประสบการณ์หรือบ่มีเฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ ก็ยอมรับหั้นแหละเนาะเพิ่น ชมเพิ่นว่าเพิ่นติชมมาก็ได้เนาะเฮาก็มาปรับปรุงปรุงแต่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
ยอมยอมยอมสร้างยอมรับคือกัน
ใส่ลูกแก้วข้างหน้าสองข้างหน้าสองข้างนี้สองแล้วก็ ประตูข้างหลัง
เจ๊
ฮะ
เอามากินเด้อ
อีหยัง
แบบแป้นออกมาแป้นบทแบบแป้นมันบ่ได้ออกมาแบบนั้น
มาข้อ
เออที่คุยกันบ่บ่มีแบบนี้เนาะ
คุยกันกันกับเจ้าของเฮือนน่ะบ่มีแบบนี้เลย ก็แม่นอยู่เฮาเป็นผู้
กับ กับเจ้าของโครงการ
เฮาเป็นผู้โครงการเฮาก็บ่จักพี่น้องเอ้ยโครงการก็เพราะว่าผู้โครงการใหญ่เพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งมาหยังก็ก็แม่นอยู่แม่นความสร้างอยู่แม่นความมันผู้เพิ่นติชมมา
แม่น
เฮาก็บ่จักอหลีเนาะเฮาก็เป็นตาเว้าคือว่าแหละเออ ของว่า ปลูกเฮือนตามใจผู้อยู่ปลูกผูกอู่ตามใจผู้นอนหั้นนะเนาะมันก็
ผู้อยู่ก็อย่าเสียใจเลยบ่
เออแบบ เฮาก็แม่นอยู่ผู้เป็นผู้บริหารก็ได้ กันแนวใดก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะ
เฮาเร่งเขาสาบเลยบ่
<coughs>
เขาสาบแล้วก็เขาเอาดินเข้ามาแล้วก็
เออตั้งวงกบตัวนั้นแหละก็
เทพื้น หืม
สาบแล้วแหละสิเฮ็ดหยังต่อ มีแต่
แล้วแล้ว
ตั้งวงกบแล้วก็ใส่ลูกแก้ว
ใส่ลูกแก้วแล้วก็จบเฮาก็บาดนี้ก็สาบแล้วก็เฮาจะ
แล้วก็สาบ สาบแล้วจังเอาดินเขา
เออเอาดินเข้าแล้วก็เทพื้นให้เขาไล่เขาขึ้นม้างเฮือนน้อยออก
เออ เบิ่งเบิ่ง
เพราะว่าเฮาก็เสาก็ตั้งเนาะ
เออ สิขึ้นไปจ่ายแล้วบ่เงินนี่นะ
เออ
พี่น้องเม่นมากก็หลายหลายเนาะในคอมเมนต์เลยพี่น้องเขาไปเบิ่งเอาเอง โอ้สิเห็นได้ได้พี่น้องจังพี่น้องจังสิเห็นหม่อง นี่ค่ะ
แก้งานนี่เก้จ่ายอันค่าน้ำมันรถเพิ่นเด้อ
สิเดนท้อนแขวอ่ะ สิได้ท้อนแขวอันสร้างเลยแหละ
โอ้โห
จัง <laughs> อันนี้อ้ายใหญ่เอาอันนี้นะ ญาติญาติกันนี่แหละพี่น้องจังเว้าหยอกกันได้เนาะ กันบ่ญาติกันบ่ได้กล้าไปเว้าหยอกเว้าแย่เลยเนาะ เออเมื่อเอิญนี่เจ้าว่าสาบอยากเลี้ยวมันเนาะทางในเนาะ
หูใกล้เคียง
อืม อันน่ะ คันแม่นมันเรือนี่เล็กเรือเสร็จน้อยๆเฮาสิให้เจ้าจอดใส่อันนั้นได้บ่ แบบว่ามันมัน
การขโมยบ่
แม่นกันขโมยหั้นเด้แบบว่า เขาไขหน้าต่างได้แล้วขโมยเข้ามาบ่ได้นะ
มันเออ คันมาคันมันเรือตอนสุดท้ายเนาะเพราะว่ายังบ่เรือดอก
เออเรือบ่เรือเฮาอันนั้นเฮาก็สั่งเล็กมาจักหน่อยหั้นนะ
เออเพราะว่าเฮายังสิสั่งเลยมาสานหน้าต่าง
เออเพราะว่ามันอ้ำเด้เฮาอยากให้เปิดหน้าต่างนอนก็ได้หั้นเด้
อ๋อ
เออ
ได้แล้ว
ใส่เหล็กกันขโมยหั้นแหละ
โอ้มีการขโมยอีกเท่าว่าช็อตนี้คอมเมนต์บอกเลยแม่นบ่
บ่อันนี้เฮาคิดเอง
คิดเองสติก็ดี
แม่น แต่พวกอ่าหน้าต่างมอง
แต่สมบัติเขาเจ้าสิหลายอยู่บ่สาย
พวกที่ว่าเฮ็ดนั้นประตูออกมาทางนี้นะคอมเมนต์เพิ่นบอกมานี่ ประตูทางนี้
เออ
นี่แหละนี่ ขอออกเรียบร้อยค่ะ พี่น้อง
พากันเว้ากันอยู่บัดออกออกไปห้องน้ำเด้
ออกมาขี่มาตดได้ตามสบายพี่น้องนี่
สิบ่ลำบากบ่โอ้เจ๊ของเพิ่นโครงการเพิ่น
บ่มื้อนะคะก็ได้ยินอยู่ว่าพอลูกสี่น่ะบ่ให้เฮ็ดประตูทางนี้เนาะ
เออพากันได้ยินเนาะ
ก็ได้ยินอยู่กับบ่บ่ตีเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แถมปองเยี่ยงก็ยังอยากได้ปองเดียวเอาช่าง
ปองเยี่ยมก็จะได้แต่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเฮานี่ละสั่งให้เอาตัวนี้นี่
แม่นคันเจ้บ่ผสมผสานนี่แล้วเลย
กะ
ได้ก็
เฮาก็บ่ได้ว่า เฮาก็ยอมรับผิดยอมรับถือไปนำกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง <laughs> แนวมันพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันตีส้มมาได้แหละ นี่ค่ะ มีอีหยังอีกที่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะคอมเมนต์ที่ส้มมาพี่น้อง เซียน ให้สร้างผ้าปูนถิ่มอีก <laughs> คือสิบ่ได้ละบาดนี้นะเพราะว่าโอเคละนี่ลงโตละ เพราะว่าหน้าต่างเขาก็สิให้เพิ่น ใส่เหล็กกันขโมยเปิดหน้าต่างนอนเย็นสบายพี่น้องเอ้ยเว้ย น้องเต้าบ่อยู่พี่น้องไปเล่นแล้วจ้ะ บ่เป็นหยังดอก แต่มาเมื่อเช้าก็ยังว่าไปวนไปไหว้แต่น้องเต้าพุ่นไปหาสร้างบอกบอกสั่งสั่งสร้างพุ่นว่าเอา เฮาก็เว้าเป็นแต่แนวเว้าเป็นพี่น้องเอ้ยแต่กับอุปกรณ์ก่อสร้างอิหยังเฮาบ่ค่อยถนัดบ่ค่อยรู้จักดอก
อ่าแต่เขาคุยเขาก็เฮ็ดแค่
<coughs>
อธิบายให้ฟังแล้วว่ามันต้องมีแบบที่แบบที่
เอ่อเงินนี่สิเอาเลยบ่เงินตัวเอาไปจ่ายเขานี่
ค่าแรงนี่บ่
แล้วตัวสองพัน
โอ้ตัวนี้นะเอานั่นแหละ
สองพันหาเจ็ดสิบ
มื้ออื่นก็เอาก็ได้
ฮะ
เขายังบ่ว่างไปจ่ายดอก
เออมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นก็มาใหม่ก็ได้
อืมมื้อเจ้าก็ลงมา
เออโอเค เออเออ เฮ็ดหยังแล้วพุ่นแหละถึงสิลงมาอีก
แม่น
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้องเอ้ย
บ่ยากดอก ระบ่าวเฮาเพิ่นไป
ถือว่าไว้เติบเนาะอ้ายใหญ่เฮามาเฮ็ดนำเลยเนาะ
แม่นเฮาก็ซื้อโตผู้เก่งมาแล้วได้
อ่า เอ้ย
เฮาฮู้ว่าผู้นี้ถนัดงานปูนค่อนข้างแบบซี่เฮาซื้อโตมาโลด
งามก็งามให้อีกแล้วเลือกโลดลูกแง่มาดาวก็ยังบุติแผงปูนก่อนนะอยู่โบกนะ
ไปให้แต่สร้างผู้บ่าวถามว่าบ่ได้หยังจักเทื่อดอกพออยู่นี่แหละ
โอ้ยผู้เดียวเนาะ <laughs> เห็นใจมันแน่เว้ย เอาอยู่งองเฮ็ดโค้งราคากับผู้เดียวมึงลูกบอลเล็กขึ้น โดดขึ้นโดดลงแน่แต่ลืมเสียบไฟตู้เสื่อมอีกลงมาอีก
อืม อืม และสาบแล้วเพิ่นว่าจังสิขึ้นไปตีเพดานน่ะ
เออพูดแล้วพูดเขาต่อโค้งตัวนั้นแหละ
โอ้ อืมอืมอืม
มันจะบ่เปื้อนแล้วขึ้นรอบเดียว
เออ
มันแต่ละ
กันแน่นั่นแหละฮะบ่จักเนาะเฮาก็ถามเลยเนาะ
แล้วแห่งก็ดีแล้วจะได้ปิดหัวปูนเนาะ
อืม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 
ตีแล้วมันจะติดอีกนิดหน่อยแล้วมันที่เปื้อน
อืมอืมอลังการเนาะเฮ็ดทั้งหน้านี่สิมือเดียวเท่านั้นแหละเนาะ
ก็ว่างั้นเฮาเฮ็ดโค้งละมุ้งเนี่ยอาจจะอยู่ใน มือหนึ่งหรือสองมือนี่แหละ
อืมอืมอืม
เดียวเนาะอาศัยแต่ว่ามันต่ำเนี่ยเฮาก็ ผ่อนง่ายแน่
อืมอืม
คอมเมนต์มาคือผมมีประตูทางออกบ่
<laughs> สงสัยสิเอาเขาพอลูกสี่ ลูกลูกสี่คนพ่อแม่พอดีหกสงสัยเอาเขาเขาพักกันเอาเขาไปมก อบ
มันพุ่นอยู่ใน
อบผิวอยู่หั่นแหละ เขาไปอบผิว
นั่นแหละมันจะฝักไข่มันจะออกลูกเอง
อืมออกลูกมาอีกหนึ่งซองพอดีเป็นหกเนาะลูก
อ่า แล้วจะนับโลก
<laughs> มาขอไพ่ไปเอานี่พอลูกสี่บ่ บ่ไพ่ไปเอาพ่อนี่
เออ
พอลูกสี่บ่ไปเอา
เอาเพิ่นแล้วไปเอา
เออ
อย่าฝากแม่เจ้แน่ว่าซั่น
โอ้มึงดูผู้เพิ่นไปทางใดเลยสนะ
จ้าไปทำงาน
อ้าวมา
พอได้ซื้ออาหารต่างๆบ่บ่ค่อยเฮ็ดออกบ่
ได้บ่สับไปหาเฮ็ดนะเพิ่นได้อยู่บ่
ย่อมันจะตกเงื่อนเด้อให้ให้ได้ พอเฮือนพอเฮือนมันทำมือมันขึ้นอยู่เลยมันระเบิดขนาดเลย
ใช้อยู่สาย หลังเก่านี่พี่น้อง ต่อไปก็สิเหลือแต่ภาพนี่แหละพี่น้อง ไก่แล้วแหละไก่แล้ว
แล้วแล้ว เอาตัวนี้เขาก็แล้วเลยมีแต่ถอดขาตัวนี้ไปอยู่ตั้งนาน
ต่อไปก็สิเหลือตั้งแต่
อยู่ใส่ว่า
ความทรงจำเนาะพี่น้องที่เขาได้อยู่ได้เศร้ามานี่ก็หลาย
เออมา
ผ่านหลายปีเนาะ จนบ่าวบอยได้มาพบมาพ้อพี่น้องเอ้ย <coughs>
เดี๋ยวมอง
เว้าแล้วก็เสียงหายเสียงแหบ แม่นแหละบาดนี้ติดลูกเกติดลูกแก้วข้างละสอง
โอ้หัวหน้าใหญ่ให้แล้วบ่ ภารกิจนี่นี่กะ
เป็นยังไงพี่น้องป่องกึ่งปึงคักบ่คะ ออกไปขี่ไปตดสบายเลยค่ะนี่จะลอดออกมาห้องน้ำนี่ค่ะนี่นี่ เดี๋ยวไปผ้าขาวก็ติดได้ให้นางเนาะติดได้ให้นางเต๋า
นางเต๋าบ่
ไพ่ผ้ากะฮาโทเคีย
โอ้ยมื้อนั้นอยากให้เห็นอยู่ใส่กระโปรง
<laughs>
ไอ้เต๋ามันคิดใส่กระโปรง
อ
หัวบ่เป็นเป็น
ื ม อันแล้วแม่มันบ่ถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง
เออเดี๋ยวว่า
อืมไพ่ผ้าก็เขาโทรถามเลยมื้อนี้
ว่า
ว่าเขาสิมาต่อตรงให้ใส่ก่อนว่าซั่น เพราะว่าหมอน้อยนะมันบ่มีหมอใหญ่ผัดหมื่น
โอ้ยเบิด
หมื่นสี่ หมอน้อยนะเอาไปละหมื่นห้าร้อย
มันเบิดรุ่นแล้วมัน
นี่ทิศนี่ทิศเท้าเท้า
สมม
และมื้อแรงเขาจะให้คำตอบว่าหมอน้อยบ่มีแล้วจะให้เพิ่มเงินหั้นนะ
ถ้าว่าบ่เอามาให้เขาเจ้าเอาถ่าเอาซะมันสิเสียเวลาคันเขาเจ้าใส่แล้วแหละ บัดยามมาเปลี่ยนอีกโดน
เฮ้ย
สมมุติว่ามีโทรทัศน์
อันนั้น
ขาเอาขามัน
เออแล้วแล้ว
สิได้เติมเงินคันหมอใหญ่คันหมอน้อยบ่มีนะเอาหมอใหญ่นะเติมเงินอีก สามพันห้า
ฮะ
แล้วใส่วงกบเขาเอาลงมาแล้ว บ่ไอ้ตุ้ย
ฮะ
วงกบ
ผมก็มาแล้วดิบ่แม่น
อยู่ไส
พี่พี่พี่
เออโอ้ไปข่าวทางผู้ก่อนพี่น้องฮันเด้วงกบนอนกึ่งดึงนะพี่น้องมองสีใสอันนี้นี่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 
แค่นี้ตัวเออ ใส่ตัวปลา
นี่
ไปทางนี้ป่ะ เดี๋ยวออกทีละแผ่น มาสิซอย
มาติดกันที่
บ่
ไปเลยว่างไว้ก่อน ว่างไปใส่กันไป
ดีแล้วบ่แล้วเนาะกันแล้วสิให้เจ้ขนาดรถนี่
อืม อันเพิ่นถือว่าทางประตูมันตรงกันมันขล่ำอันนี้บ่ได้ตรงนะพี่น้องนิดนิดหน่อยเสลียง
มันยังสิปาดเอาอีกอยู่
เออ ปาดยามมาทางใต้พี่เด้อ
เออมันชิดประมาณ
เออ
เดือนน้อยเดียวดอกขอมือ
เออ เออ
จะว่าผู้ซอยสร้างนี่ห้ายังไงง่องเลยโอ้มันเป็นงานเพิ่มเลยออเดอร์นี่อาจารย์บุมีในแบบ ตายแล้วอ่ะเขาหับปากเลย
แผนมาลำลังเนาะ
แผนมาลำหลังก่อนแล้วเลยสามมือ
แพนมานำหลังเฮ้ย
แนวมัน
สามมือเรียบร้อยเลย
ไม่ได้ซ้อนะ
อันนี้ยังว่าบริหารบ่เป็นงานซื้อกันผู้บริหารเป็นงานถึงให้ได้มาแบบนี้
หายก็ว่าบ่เป็นแหล้ว
บ่แล้วทาง ทางก็ไปเตรียมป้อมเลยแล้วนี่
อันนี้แหละผู้บริหารคือเจ๊นี่แหละ
อืม
ท่านว่าคนเป็นงานเนี่ยว่า
บ่
โอ
ถึง
เราเราผู้หญิงแน่เราก็บ่ทันได้ชินนะ
้ย เออเฮาก็บ่ได้สิ้นเนาะเป็นครั้งแรกที่สิมาสร้างงานบ่พัดแต่เกิดมาสามสิบสองปี
เสื้อเสื้อ
เออสิมาโทษเฮาก็บ่เป็น
เรื่องบริหารเงินน่ะคล่องอยู่แล้ว
แม่น
แต่ว่าบริหารงานนี่แม่นเขาต้องเรียนรู้ไป
ลูกแก้ว
เขาก็อธิบายแล้วก็ว่าหลัดวงจรเขาก็ใส่เลยแล้วให้
อืม
ตามเจว่าเลยแหละ
อืม อยู่มาจนเฒ่าเฮาก็สิมาเฮ็ดมาเห็นมาสร้างงานนี่เนาะก็ยอมรับนั่นแหละ ด่าว่ามาได้ใดตีส้มมาได้แนวใดก็ได้ เนาะพี่น้อง
ผ้าปูผ้าบล็อกเอาเนาะแล้วบ่ยังไว้นี่เนาะ
เดี๋ยวมาเอิญเดี๋ยวสิมาจ่ายตัวนี้พี่น้อง สองพันห้าที่ตัวแต่บินก็อยู่ทงนั่นแหละบินลายบินลายบินก็ได้
จ่ายให้ช่างเงินจากห้าร้อยไปใส่น้ำมันรถ
สั่งโลด
เออและ เอาเงินช่างมาแล้ว
นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจึงเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะผลงาน
เจ้าจะขึ้นบ่ เอาไปก่อน ขึ้นไหม
แล้วก็
เจ้าผู้สูงเนี่ย
พอคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
โน่นมาลงลง
น้องเต้ากับคำแล้วยังบอกเห็นมา
นะเดี๋ยวเขาก็มี
แต่คลิปนี้ลงบ่ทันก็เป็นหมื่นเศร้ากับบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ตัดทำไมแม่ตีมัน
ว่าคันได้เมื่อบ้านแล้วบ่มีสัญญาณสิออกลงข้างนอกก็ย่านผีพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกๆท่านถ้าผิดพลาดใดๆก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี หินทรายคือสิบ่ได้สั่งอีกเนาะ
เออ ใช่หรอกมันแห้ง อันนี้มีมีลูกแก้วสองตัวได้หรือเปล่า
บล็อกน่ะเรือบ่
สองให้ได้เพราะว่า
บล็อก ยังบ่ทันได้ว่า
เพราะว่าเขายัง
อาจจะ
มันสิเป็นตะเบิ
อาจจะเหลือ
ง นี่บ่เฮ้ย
เพราะสาเหตุที่
เรือก็ไว้ให้เขาก่อ
นี่บ่
แต่ก่อนเขาคิดว่า
ครัว
เฮ้ย
ฮะ
ใส่ของรอแค่แหลมันบ่เป็นตะเบิงนะใส่ห้องละสามสองอันละอย่างนะ
บ่ต้องเครื่องวงกบขึ้นในนี่ต้องใส่
เข้าใจอยู่หกอันที่ใส่ห้องละสองมันสิเป็นตะเบิงก็ไปแจะซ้ำบ่ใส่แหละ
มันก็
มันก็
แนวใดวะ
สไตล์หนึ่ง
มันก็สไตล์หนึ่งได้มันก็เฮ็ดชมเฮือนนี่แหละเฮาว่าอยากใส่คู่ทางเฮาว่ามันจึงแจ้ง
ถึงวงกบเนาะ
อืม เบิ่งหาใครมึงดู
แถวอะ
<coughs> มันมีหลายราคาหลายแบบได้
บ่ละเออราคาเดียวแต่หลายดอก
อืม
เขาขายสี่ก้อนคือเจ๊ว่าวนะบ่มีขายเขาขายอยู่ในกล่อง เดี๋ยว
เออหนาเติบเนาะ
ทำกันกับวงกบ โอ้
ดูลายมันสิ หนักแท้คอยคอยคอย โอ้สีงามอะไรพี่น้อง
เดลายมัน
เออลายงามลี
ลายงามบ่
นักเติบบ่
หนาเกือบ
อืม ข้างนั้นได้คือกันเลยเนาะ
เกือบ ขันก็ลายคือกัน
เอองาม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 
แต่แต่ตั้งเขาสิตั้งกันได้เอา จะตั้งแน่นี่บ่ หรือว่า
เออตั้งไปจะเห็นตะกี้เนี่ยนะ
ตั้ง
เออ
สามแจนี่บ่
เออเออ
สองโตพอมันมันจะ
อืม
มันจะคู่กันไปแน่นี่
มันจะคุ้งกันแบบ เออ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 แบบนี้แหละงามเออตั้งแบบนี้
นี่ มันจะคู่ได้สากันไปแล้ว
เออตั้งตรงๆเลยแต่เอออู้งามเลยพี่น้องโอ้คัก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 
งามบ่ สีเด่นขนาดนี้
<laughs> เอา สิลงให้เพิ่นเบิ่งแล้วก็ให้เพิ่นตีส้มมาอีก
อ่า
แต่ว่าสิปาดขึ้นบ่ได้เลยพี่น้องมีแต่ตีส้มซื่อๆละบาดนี้นะ <laughs>
ดีแต่ว่าบ่ทันได้สำเร็จ
เออดีแล้วที่ยังมาทันนะฮะเราว่าสิบ่ลงมาได้มื้อนี้นะ
ว้ายเฮานำหาแต่เช้าพู้
ว้าย
ขอมันขึ้นขอนเลยได้เนี่ยก็
เออ
อยากให้มาเบิ่งเลยก็อาจจะ
อืมอืมอืม
มีเสริมหั่น
จนหกโมงจะนะกลับมาฮอดบ้านเมื่อวานนี่นะ
นำมา วันนี้นะ
โว้ย
อืม
หนทางจังแม่นอิหยังเอาโลดขี่รถส่วนโตไปรถจักร
โอ้
เว้ยขี่มอไซค์ขึ้น อ่ะล่าอันนี้เลยพี่น้องมานี่เมื่อยว่าเอาอะไรไปก่อนเด้อสบายดี